โดยปกติแล้วเรามักจะกลัวการออกไปข้างนอก เพราะว่าโลกตอนกลางคืน มันช่างน่ากลัว เพราะว่ามันอนุญาตให้พวกสิ่งมีชีวิตจากความมืดนั้น spawn ได้ แต่ในวันนี้พวก parasite มันได้รับการกลายพันธุ์เพิ่มทำให้ ดี เอ็น เอ ของพวกมันเนี่ยสามารถที่จะทนแสงแดดได้ นั่นหมายความว่าตอนนี้ตั้งแต่ episode นี้เป็นต้นไป พวกมันจะสามารถ spawn ในเวลากลางวันได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วแสงอาทิตย์จะไม่ใช่เพื่อนของเราอีกต่อไป และไม่ใช่แค่แสงอาทิตย์ที่ไม่ใช่เพื่อนเรา ดวงจันทร์ที่สุกสกาวเป็นสีขาวในตอนกลางคืน ตอนนี้โอกาสในการเกิดดวงจันทร์สีเลือดนั้น เพิ่มขึ้นจากเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ และดวงจันทร์สีเลือดนี้จะมีเอฟเฟกต์ยังไงกับโลกของเราบ้าง เราไปชมกันเลยครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ จี ดี พี พัน ผมนายพันธ์นะครับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Ultimate Survival หก Parasite Craft นะครับ part นี้เป็น part ที่ สิบ กันแล้วนะครับ เราย่างใกล้เข้ามาสู่จุดจบของซีรีส์นี้กันแล้วนะครับ ผมก็เตรียมทำ mod pack อันต่อไปเอาไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย และจากที่น้องๆได้เห็นใน intro นะครับ ตอนนี้เนี่ยพวก parasite นะครับสามารถ spawn ได้ทั้งเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนแล้วนะครับ แล้วก็เลือดมันเยอะขึ้นนะครับจากภารอบที่แล้วที่พวกมันกลายพันธุ์นะครับ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้เนี่ยโอกาสในการเกิดพระจันทร์สีเลือดนะครับ ก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ จากแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็โชคดีที่คืนนี้ไม่ใช่คืนนั้นนะครับ ก็ดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกฮะว่า mission ของเรานะครับจะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันต่อวันวันต่อวันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าน้องๆอยากที่จะช่วยผมนะครับ ให้สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กันให้ทีนะ เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจให้ผมนะในการทำคลิปต่อไปนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่ายิ่งไลค์เยอะนะครับคลิปต่อไปก็มาเร็วนะครับ อ่า ผมมาคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลย เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยไลค์เยอะมากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ อยากให้เป็นงี้อีกไปเรื่อยๆนะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้กันให้ทีแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าผมเนี่ยมีความฝันนะครับอยากที่จะไปถึง เจ็ดแสน sub นะครับก่อนที่จะสิ้นปีนะครับ ยังไงก็ฝากกด sub กันให้ด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าจากที่น้องๆเห็นอยู่นะครับว่าช่องของเรานะครับกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่ดูอยู่เนี่ยไม่ได้กด subscribe นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆเป็นหนึ่งใน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดให้ทีแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปผมเนี่ยมันทำนานมากๆนะครับ ห้า หก เจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ ทำนานจริงๆนะครับ แล้วก็ทำฟรีๆด้วย ถ้าเกิดว่าชอบยังไงนะครับ ก็สามารถกด subscribe กันเอาไว้เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยถึงแม้นะว่าตอนนี้เราจะวิ่งเร็วแล้ว โดดสูงแล้วด้วยนะครับ แล้วก็อาวุธเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งในระดับหนึ่งนะ เออ ในระดับหนึ่งแล้วกันนะ ยังไม่มากนะฮะ เอ่อ พวก parasite เนี่ยมันก็อัปเกรดตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยถ้ามัน spawn ได้ตลอดแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้จะนอนทำไมเนี่ย เออ มันไม่กลัวแสงแดดกันแล้ว ผมต้องยืนใกล้ไฟนิดหนึ่งนะ งั้นเปิดอันนี้ไว้ก็ได้ครับ เพราะว่าวันนี้อากาศหนาวพอสมควรเหมือนกัน ก็จากที่บอกนะครับว่า part ที่แล้วเนี่ยผมจะต้องทำ unbreaking ไว้เยอะๆนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำสักที ผมจะเตรียมชุดเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะงั้นแล้วผมจะทำเอ่อ armor stand นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตายสมมุติใช่ไหมแล้วเรากลับมาเกิดใหม่ที่นี่ นะครับเราสามารถที่จะมีชุด spare ไว้นะครับเออมีชุดเตรียมเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะผมจะทำ armor stand นะครับก็ต้องใช้ stone slab แล้วก็ stick นะครับจะได้เอาชุดเอ่อเท่ๆวางเอาไว้ด้วยแบบนี้ครับโอเคได้มาสองอันนะครับแล้วเราจะวางชุดของเราไว้ชุด skeleton วางไว้ตรง ตรงนี้ก็ได้นะผมว่าเออเท่ดีเท่ดีแล้วก็เดี๋ยวชุดเอ่อกันไฟเนี่ยถ้าชุดกันไฟวางไว้ตรงข้างบนน่าจะดีกว่าฮะเราไม่ต้องทำเป็นห้องชุดวางไว้ใกล้ๆกันก็ได้ทำเพื่อความมีประโยชน์มากกว่าฮะผมไม่เน้นสวยงามนี่ขนาดไม่เน้นสวยงามนะโอเคแล้วเราก็ craft ชุด skeleton ที่เหลือนะครับก็คืออย่างขาโอเคแล้วก็เท้าใส่เข้าไปนะครับอันนี้เป็นชุดสำรองนะผมมีชุดสำรองไว้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าถ้าเกิดผมตายนะครับผมจะได้แบบว่ากลับมาแล้วใส่ชุดใส่ชุดแล้วก็รีบออกไปโจมตีศัตรูต่อได้เลยผมต้องเตรียมแผนการเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่การพยายามนะฮะในการล่ามิว mutant Enderman นะเออเป็นศึกหนักนะครับเพราะว่าจะเป็น mutant ตัวสุดท้ายที่เราต้องฆ่าเพราะเราฆ่าไปหมดแล้วปัจจุบันนะฮะผมได้ทำการฆ่า mutant ซอมบี้นะครับ mutant skeleton mutant creeper แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือจะต้องไปฆ่า mutant Enderman นะฮะซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำนะครับก็คือการทำ mutant เอ่อ mutant นี่แหละฮะ snow golem เอาไว้ปกป้องบ้านถ้าเกิดว่ามันมีตัวอะไรมายีหน้าผมนะผมก็สามารถที่จะทำเอ่อ mutant ไอ ชื่ออะไรนะ <laughs> ลืม mutant snow golem นะครับเออปกป้องบ้านได้สักสองตัวนะครับหนึ่งตัวอยู่ตรงนู้นนะครับเอาไว้ปาแบบว่าน้ำแข็งใส่ตัวนี้ก็ได้นะฮะเออแล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะอยู่ในบ้านเราเลยนะครับเอออาจจะทำแบบว่าเป็นห้องรับแขกมันไหมคือถ้าผมวางไว้ข้างนอกอ่ะไม่ไหวฮะอืม คือผมจะเอาไว้ปกป้องบ้านไม่ได้จะให้มันฆ่า parasite เล่นนะครับถ้าวางไว้ข้างนอกบอกเลยว่าประตูออกยากเหลือเกิน อะไรเนี่ย ผมเร็วเกินเหรอ นะ <laughs> ครับโอเคก็คือถ้าวางไว้ข้างนอกอ่ะพวก parasite หรือว่า mutant ตัวอื่นๆมันก็จะมาโจมตีนะครับซึ่งจะทำได้ผมต้องมี snow ซึ่ง snow ก็ไม่ได้ยากครับเราก็เอา shovel นะครับไปตัก snow แล้วก็เดี๋ยวก็เอาเอ่อ chemical X ปาใส่นะครับซึ่ง chemical X ก็ต้องใช้ water bottle เอ่อใส่ลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น splash แล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำ return scroll เพิ่มด้วยอ่ะมา return scroll นะครับปุ๊บเรียบร้อยนะฮะมาเพิ่มก็ได้ห้าอันห้าอันก็น่าจะโอเคแล้วแหละนี่ที่ผมบอกเราก็เริ่มเข้าใกล้จุดจบแล้วนะครับสำหรับน้องๆบางคนอาจจะเสียใจนะแต่ผมว่าทุกๆอย่างมันมีเริ่มก็ต้องมีจบนะครับอ่าผมว่าเราตื่นเต้นกับเอ่อภาคต่อไปดีกว่านะผมอยากที่จะฟังน้องๆนะครับว่าภาคต่อไปเนี่ยอยากให้มันเกี่ยวกับอะไรนะจริงๆผมก็คิดไว้แล้วนะครับเอ่อซึ่งไดโนเสาร์กับพวก Monster Hunter อะไรเงี้ยผมตัดออกไปได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอันนั้นเป็นเอ่อ Ultimate Survival ห้า นะครับสำหรับคนที่พลาดเนี่ยไปติดตามกันได้นะภาคนั้นมีทั้งมังกรไม่ใช่มังกรสีมีพวกเอ่อ monster จาก Monster Hunter นะครับแล้วก็มีพวกไดโนเสาร์นะครับเออซึ่งสไตล์การพากย์ของผมตอนนั้นกับการตัดต่อมันก็จะไม่ได้เหมือนตอนนี้นะครับแต่ว่ามันก็น่าคิดถึงดีนะครับลองกลับไปดูกันได้นะครับสำหรับ Ultimate Survival ห้านะครับซึ่งภาคสี่ก็มีภาคสามนี่รู้สึกว่าจะเอ่อภาคสามคือ Fantastic Beasts นะครับไปติดตามกันได้ ภาค สอง น่าจะหายไปแล้วมั้งผมน่าจะเอาออกจาก Channel นะครับแล้วก็ภาค หนึ่ง มันไปติดอยู่กับ Channel เก่าผมนะฮะเออใครตามมาตั้งแต่เอ่อ Ultimate Survival หนึ่ง ก็ลองเม้นบอกกันได้นะน่าจะเป็นไปไม่ได้นะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือตามผมมา เจ็ด ปีนะครับน่าน่าจะเป็นไปไม่ได้นะแต่ถ้ามีจริงๆนี่โอ้โหผมนั่งร้องไห้หน้าจอ แล้วทีนี้เราก็แค่เอาหัวของพวก Mutant นะครับใส่ลงไปนะฮะโอเคแล้วเราก็รอได้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราคือสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับคือการปกป้องบ้านนะฮะเพราะว่าผมเบื่อแล้วนะครับกับการที่จะต้องมานั่งระแวงนะฮะว่าผมจะโดนกระทืบหน้าเมื่อไหร่นะเวลาอยู่ในบ้านนะอย่างน้อยแบบตัวที่มาได้ก็จะเป็นพวกตัวบินอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีแผนสำรองนะฮะเออในการป้องกันตัวเองจากพวกมันเนี่ยเราก็ควรจะทำเอาไว้นะครับอย่างเช่นการมีสัตว์เลี้ยงนะไม่เชิงว่าเป็นสัตว์เลี้ยงสิไอ้พวกนี้น่าจะเป็นแบบว่าค่ารับใช้มากกว่านะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงผมก็จะยังไม่ถอดใจนะครับในการเลี้ยงลูกของ Mutant Creeper นะครับแต่ว่าผมยังไม่เจอ Mutant Creeper เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันมี Blood Moon มาแล้วนะครับแล้วก็พวก Parasite มัน spawn กลางวันแล้วด้วย นะเออไม่แน่พวกเอ่อ Mutant มันจะ spawn เยอะขึ้นก็ได้นะครับโอเคผมไม่ได้อยู่ในเอ่ออุ้ยโอเคไม่ไม่ได้อยู่ฮะ <laughs> อะไรอ่ะ ผมก็จะถามว่าผมไม่ได้อยู่ใน Peaceful ใช่ไหม What are you bro เอ่อผมได้เอากระสุนมาด้วยไหมเอามาอยู่ฮะ เอามาพอไหมวะน่าจะพอโอเคนั่นน่าจะเป็น ไอ้เจ้าแมงมุมยักษ์นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะสู้ได้ด้วยดาบอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันผมสู้ด้วยปืนบ่อยละนะครับคิดว่าสู้ด้วยดาบได้ไหมตอนนี้ damage มันยังไม่คูณนะเลือดสิบหกเองผมว่าไหวอยู่ฮะ โอเคมาดิ เอามามาโอเคตีไม่เข้าฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืม อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ อุ้ยเยอะแป๊บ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  โอเค มาดิ มาดิ มาดิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาอุ้ยเยอะว่ะ มันไม่เหมือนกัน โอ้ยมันไม่เหมือนว่ามันไม่เหมือนแล้ว เฮ้ยมันยากขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย คือมันมีตัวระดับนั้นสปอนได้เลยเหรอ กลับก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว โอ้โหคือการที่พวกมันสปอนได้แบบว่ากลางวันมันอันตรายขนาดนี้เลยเหรอใช่ครับแน่นอนเลยแล้วเพราะว่าการที่พวกมันสปอนตอนกลางวันได้เนี่ยมันหมายความว่ากลางวันกับกลางคืนมีค่าเกือบจะเท่ากันเลยครับก็คือการไปเอาหิมะรอบนี้ก็ไม่ไม่ไม่ปลอดภัยฮะเพราะว่าพวกมันแบบว่าผมขุดหิมะอยู่พวกมันอาจจะแบบ surprise motherfucker แล้วก็แบบยิงหน้าผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยฮะ โอ้ my god โอ้ no ผมทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้โห ก็คือเดินเดินอยู่ก็คืออาจจะมีแบบ Ancient Dreadnought แบบ spawn อยู่หน้าผมอะไรเงี้ย โอ้ no เราต้องรีบฮะ ต้องรีบเก็บอะไรที่เราเก็บได้เก็บให้ให้เร็วที่สุด ตอนนี้ก็คือก้มลงไปก็อาจจะเจอแบบว่า long arm adapted rigger อะไรเงี้ยเลย โอ้โห แล้วแป๊บเดียวก็กลางคืนแล้วฮะ แต่ตอนนี้กลางคืนกับกลางวันก็จริงๆก็ต่างนะ เพราะว่ากลางคืนนี่ก็คือมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ โอ้โห กูพูดปุ๊บเจอปั๊บ รักกันหรือยังไง เฮ้ย แต่ผมต้องฟาร์มมันวะ สักนิดหนึ่งไหม โอ้ shit what the fuck is that bro เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ย ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ให้มัน spawn เยอะขึ้นนะ ก็แค่ให้มัน spawn กลางวันได้ เฮ้ย โอ้ เต็มบ้านเลย ไม่ตลกละ spawn ไหม ไม่ spawn ฮะ มันต้องระเบิดเท่านั้น บ้าเอ้ย โอเค โอเค ทำการ เอ้ย ผมต้องรีบออกไปเอาไอ้นี่วะ ผมไม่มี pumpkin โอเค ปิดประตูบ้าน ไป เร็ว โอเค ผมได้ยินเสียง parasite ฮะ แต่ไม่รู้มาจากไหน เอาเอา โอเค เราควรทำฟาร์มด้วย เพราะว่าถ้าเอาไปแต่นี้แล้วมันหมด แบบว่าสมมติไอ้ตัวนี้ตายเราก็จะหมดสิทธิ์ทำใหม่ฮะ คือมันไม่ใช่เรื่องแล้วอะ เข้าดิ โอเค แต่ในบ้านเราอาจจะยังปลอดภัยอยู่ฮะ ใช่ไหมวะ ถ้า spawn ในบ้านนี่ไม่ตลกเลย ไม่มีทางฮะ เพราะว่าเรามี light source เยอะมาก คือมันไม่กลัวแสงอาทิตย์แต่มันต้องกลัวพวกนี้ดิ พวกพวกไฟดิ ใช่ไหมอะ ไม่รู้ฮะ ไม่รู้เลยตอนนี้ไม่รู้อะไรละ โอเค ทำ pumpkin seed แล้วก็ oh my god dude for real bro ถามจริงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ผมว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ โอ้โห เฮ้ย มันยากขึ้นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ยังไงเราก็ต้องทำหลังคาบ้านแล้วว่ะ ต้องทำหลังคาบ้านฮะ ต้องทำภายใน part นี้เลยด้วย ไม่ใช่ Blood Moon ใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้ my god นี่มันสงคราม บ้าเอ้ย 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 บ้าจริง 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 โอเคฮะ โอ้ shit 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 ยิงดิ ยิงดิ มายิงไม่โดนวะเอ้ย โอ้ยเชี่ยละ โอ้ shit เฮ้ย มันเต็มบ้านเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดมันเยอะขึ้นด้วยอ่ะ เต็มบ้านเลยเสียงเต็มบ้านเสียงล้อมบ้านเลยฮะ โอ้โหเฮ้ย โอ้ยโอ้ย บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยทำอะไรลงไปวะ เอาไม้มาไม้ไม้เร็วด่วนที่สุด นี่คือภารกิจที่ด่วนที่สุดของเราตอนนี้ คุมบ้าน ผมโคตรเครียดอะตอนเนี้ย โคตรไม่ใช่เรื่องอะบ้าเอ้ยบ้าที่สุดเลย ไอ้บ้าเอ้ยพวกมัน มัน spawn beacon ตรงบ้านผมเนี่ยนะ พวกมันทุกตัวกำลังมาฮะ ผมต้องนอนก่อนนอนไม่ได้ อ๋อผมรู้แล้วทำไมผมนอนไม่ได้ คืนนี้มันมี blood moon นี่หว่าแต่เพราะผมใช้ shader นี้อยู่มันเลยไม่รู้ คือถ้าผมเปลี่ยนเป็น shader เนี่ยถึงจะรู้ฮะแต่ shader นี่มันมืดมากผมเลยไม่ค่อยได้ใช้ ใช่ใช่ไหมใช่เอ้ยบ้าเอ้ยนี่มัน blood moon เห็นพระจันทร์สีแดงตะกี้ปะผมไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้ซะหน่อย ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้ซะหน่อย ผมไม่ได้คิดว่าการให้พวกมัน spawn ตอนกลางวันได้มันจะทำให้เรื่องยากขนาดนี้อ่ะ บ้าเอ้ยมันเข้ามาฆ่าวัวผมเหรอ อันนี้มันโอ้ยเวรแล้วไง อย่านะอย่าเข้ามานะ บ้าที่สุดเลย Enderman เหรอ มันเยอะเกินไปแล้วนะเฮ้ยให้กูนอนดิเราจะทำยังไงได้อะ ถ้าพวกมันอยู่ทุกที่เลยอะ เราทำอะไรได้บ้างอะ พวกมันเต็มหน้าบ้านเลยฮะ ถ้าผมสามารถเอาชนะ บอสตัวสุดท้ายได้ซีรีส์นี้ก็เอาเป็นจบกัน shader นี้ผมคงต้องทำให้บ้านสว่างมากๆฮะเพราะมันมืด แล้วต่อไปนี้ผมอาจจะกลับไปใช้ shader เดิมไม่ได้ฮะเพราะว่า shader เดิมมันไม่บอกผมครับว่า เมื่อไหร่คือ Blood Moon เฮ้ยดูเหมือนว่าผมใช้ไฟเยอะมากก็ไม่ได้อีกฮะเพราะว่าอากาศมันจะร้อนจนเกินไป บ้าเอ้ยอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเดียวนี่น่าจะเป็นหนึ่งใน mod pack ที่ยากที่สุดที่ผมเคยเล่นแล้วแต่เราลูกผู้ชายฮะ คำไหนคำนั้นผมปรับแล้วผมจะไม่ปรับคืน ในเมื่อมันกลายพันธุ์ไปแล้วมันก็จะต้องกลายพันธุ์อย่างนี้ต่อไปเราจะต้องผ่านมันไปได้ดิจริงปะใช่ครับเมื่อกี้เสียง mutant zombie อยู่ข้างๆหูเลยฮะ เหมือนจะกลางวันเลยครับข้อดีของการที่มันกลางวันนะครับก็คือ เอ่อในช่วงกลางวันเนี่ย พวก monster ที่ถูกทั้งหมดนะครับที่ถูก spawn มาโดย Blood Moon เนี่ย พวกมันจะ หายไปฮะ พระอาทิตย์มาแล้วโอเคนี่เป็นอย่างเดียวนะที่พระอาทิตย์ยังเข้าข้างเราอยู่ ดูเหมือนว่าจะใช่ฮะ Oh my god dude what the fuck Oh shit โอเค Mutant Zombie มันสู้อยู่กับอันนี้ฮะ ซึ่งถ้ากูลงไปก็คือ กูก็โง่แล้วดิบ้าเหรอ มันมาไม่ได้ป่ะตรงเนี้ย น่าจะมาไม่ได้ฮะ กลางวันแล้วครับ พวกมัน despawn กันไปหมดละ น้องๆเห็นไอ้นั่นปะ พวกมันทิ้งรอยเอาไว้ แล้วมันไม่หมดเลยนะ พวกมันจะ spawn จากตรงนั้นได้ฮะ เพราะว่าพวกดินมันจะค่อยๆ spawn เรื่อยๆ โอเคครับ สิ่งที่ผมจะรีบทำก่อนอย่างอื่นเลยนะ คือผมจะ plant อันนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ จริงๆมันก็ไม่ควรต้องทำอันนี้ก่อนหรอก แต่ว่าเอาก่อนแล้วกัน วางอันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ทิ้งมันไว้ฮะ เพราะยังไงก็คงได้ใช้สักวันหนึ่ง คือมันไม่ได้อยู่ในแผนอะแล้วการที่บ้านผมระเบิดตุ้มตามเมื่อคืนก็ไม่ใช่อยู่ใน plan เหมือนกันฮะ เราจะทำการทำลาย เออ แล้วทำไมตัวกูมันถึงได้ร้อนแบบนี้วะเนี่ยโห บ้าเอ้ย โอเคฮะ ผมจะต้องใช้ Diamond Shovel วางปุ๊บ ใส่ Efficiency ให้ได้มากที่สุด โอ้ย ร้อน ร้อนเฉยเลย โอเค Efficiency สาม แค่นั้นก็พอละ เออ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนชุดฮะ ทำไมมันร้อนขนาดนี้วะ เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย บ้าเอ้ย น่าจะเป็นเพราะว่าบ้านเราอับฮะ ใช่ แต่ก่อนบ้านเรายังไม่เคยเป็นงี้มาก่อนเลย โอเค โอเค โอ้ย มันร้อนขนาดผมไหม้แล้วเว้ย แล้วชุดผมมันแตกได้ไงวะ อ๋อ ผมรู้แล้วพวก อืมวางไว้ข้างนอกไม่ได้ฮะ ไอ้พวกเวรนั่นมันยิงสิ่งมีชีวิตไม่เลือกไง แล้วมันคิดว่าแบบ armor stand เป็นสิ่งมีชีวิตด้วยฮะ ก็คือหวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไร spawn นะครับ อย่างน้อยตอนนี้นะ ไปฮะ เราจะต้องอยู่ทำลายไอ้พวกนี้ให้หมดนะครับ โอ้มันช้ามากเลยอะ แล้ว โอ้ทำลายแล้วมัน คือมันได้บล็อกอันนี้มาเลยเหรอ โอ้ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยนะ พูดจริงๆ โอ้โห แต่วุ่นวายนะเนี่ย ถ้าต้องทำขนาดเนี้ยบ้าเอ้ย แล้วมันลึก มันลงไปสามบล็อกเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้แพร่เร็วขนาดนั้นฮะ ผมไม่ได้ตั้งค่าให้มันแพร่อะไรเร็วมาก นี้มันเสียเวลาว่ะ จังหวะนี้คือผมยอมเสียได้ ผมต้องยอม ขอดูหน่อยว่ามันระเบิดขนาดไหน โห มันมัน spread เร็วมากอะ ฮึบ ขอดูหน่อยฮะ เอ่อ โอเค นี่เป็นทางที่เร็วที่สุดแล้วครับ ในการกำจัดพวกมัน หนึ่ง สอง สาม ช่วยได้เยอะเลยฮะ ถือว่าดีฮะ โอเค เอ่อ ผมจะลงตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะดูดูดีอยู่ฮะ ระเบิด โอเค สวย โอเคครับ หลังจากที่ได้พวกมันมาเยอะมากๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือเอาพวกมันใส่ไฟ จุดไฟนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเผา น่าจะเรียบร้อยปะไฟดับ โอเค บ้านไม่ไหม้ฮะ ไม่คิดว่าจะทำได้ แต่ก็ทำได้ฮะ โอเค ตะกี้ถือว่าใช้ gunpowder หมดเลย ก็ไม่เป็นไร เรามีเยอะ โอเค สามสิบหก อัน ปุ๊บ เรียบร้อย ได้ สามสิบเจ็ด ไม่ได้คิดว่าจะหนักขนาดนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าชุดผมมันจะพังขนาดนี้ แต่ดีแค่ชุด ชุดนี้มันใช้แค่ว่าเอาไว้ใช้ในการลงนรกครับ เราไม่ได้จำเป็นต้องให้อายุการใช้งานเหลือเยอะอะไรขนาดนั้น โอเค พวกวัวผมยังอยู่นะครับ การอยู่ในบ้านเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วฮะ แล้วคืนนี้ยังโชคดีนะครับที่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ Blood Moon นะครับ ดูเหมือนว่าเราจะนอนได้ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานอนเลยแล้วกันคืนนี้ ไป ผมคงต้องทำ spawner แล้วนะฮะ เป็น spawner เล็กๆนะครับ เอาไว้เอาไว้เตรียมพร้อม มันมี spawner ของ Cave Spider อยู่ เออคือยังไงก็ต้องมีเลเวลนะครับ ดาบเราควรจะตีแรงกว่านี้ได้แล้วนะครับ ดาบเราตีแค่ เจ็ด นะครับ อย่างน้อยถ้าเราใส่ Sharpness แล้วเรามีเลเวลมากกว่านี้เนี่ย เราก็จะมีโอกาสนะครับในการใส่เอ่อ Fire Aspect ทำให้เราตีพวก parasite ได้แรงขึ้น วิธีการทำ spawner ที่ดีก็ไปเปิดดู YouTube ก็ได้ฮะ โอเค เรามาดู list item ที่ต้องใช้กันก่อนเลยละกัน ก่อนอื่นเลยเราต้องทำพื้นที่ เก้าคูณเก้า รอบๆ spawner อันนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำวางอย่างนี้ แล้วก็เอาน้ำวางอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็คือผมขุดลึกเข้าไป เจ็ด บล็อก หลังจากนั้นนับ สอง บล็อก เราก็จะวาง hopper hopper นี้จะหันเข้าด้านนี้ ผมว่าปิดไฟจากข้างนอกออกมาข้างในดีกว่า อันนั้นน่าจะฉลาดกว่า อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็เติมน้ำตรงนี้เข้าไป ปิดตรงนี้ฮะ เหนือโซนนี้เป็น trap door แบบนี้ น่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง รอดูซิว่าพวกแมงมุมมันเกิดหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงแล้วฮะ มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ ดูดิว่าโมเดลนี้มันใช้งานได้หรือเปล่ากับ กับ เอ่อ การที่มัน มันโจมตีผมโดนไหม ไม่โดนฮะ เฮ้ย เสร็จแล้วฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณช็อกเกอร์ครับนะ โอเค อยู่ใน YouTube เลยนะ น้องๆไปหาดูได้นะครับ คือตอนนี้รู้สึกว่าใต้ดินแบบปลอดภัยกว่าข้างบนแล้วอะเออ แล้วผมจะอยู่ข้างบนต่อทำแปะอะไรวะ แล้วไหนๆนะฮะ เรามีควอตตั้งเยอะนะครับ ผมว่าเราเอาควอตมาใช้สักหน่อยก็คงไม่เสียหาย ก็คือเราจะเก็บ enchant นะครับ แล้วก็ทำให้ชุดของเราเนี่ยมี unbreaking ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ดาบของเราจะต้องมีตีติดไฟครับ อย่างน้อยดาบผมต้องแรงกว่านี้ก่อน คิดว่าประมาณนี้ได้อยู่ฮะ เออ แล้ว spawner คือทำงานดีมาก ดูดิ โคตรงาม ผมแบบทำของอยู่แป๊บเดียวก็ได้แล้วฮะ แล้วก็ของก็ได้เยอะด้วยนะ ไม่ใช่ได้น้อยๆนะครับ โอเค ใช้ได้เลย อันนี้เอาคืนหน่อย ไม่เกี่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ฟาร์ม string แล้ว ระหว่างที่ผมรอพวก spider มัน spawn เนี่ย ผมก็ทำการตกแต่งที่นี่สักเล็กสักน้อยนะครับ เอาแบบว่าที่เรามีควอตพอจะทำได้นะครับ ก็ข้างล่างก็เริ่มค่อยๆดูดีแล้ว ผมทำที่ดื่มน้ำเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมไปเอาเอ่อตัว enchant ลงมาไว้ข้างล่างนะครับ ถ้างั้นให้ความสำคัญกับดาบก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าดาบมันตีแรงเราก็ยิ่งฟาร์มได้เร็ว ถ้างั้นเอานี้ไปก่อนนะครับ ก็จะได้ sharpness นะครับ แล้วตีทีเดียวพวกมันก็น่าจะมองปะ ไม่มองฮะ โอ้โห แข็งเหมือนกันนะพวกมึงอะเราจะปล่อยให้พวก parasite มันกลายพันธุ์แล้วแข็งแกร่งขึ้นอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ฮะ เราต้องแข็งแกร่งกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาพวกเหล็กเอ่ออุ่นด้วยในนี้มีเหล็กไหมเอ่ยเอ่ออันนี้มีเหล็กครับ เอาอุ่นก่อนนะครับ เอาเปลี่ยนเป็น coal grinder ก่อน แล้วก็ใส่ลงนี้เข้าไปนะครับ จะได้ได้ทองเพิ่มด้วย แล้วก็จากที่เมื่อวานน้องๆอาจจะเห็นว่าผมมีปัญหา กับไอ้พวกตัวที่มันบินได้ก็คือเปลืองกระสุนมาก เพราะมันยิงไม่โดนนะครับ คือมันยิงไม่โดนจริงๆ พวกมันแบบว่าอยู่สูงนะฮะ แล้วก็ไม่ยอมที่จะลงมาเลยด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการของผมนะครับก็คือนี่เลยฮะ ไรเฟิล ไรเฟิลระยะไกลผมผมว่ามีประโยชน์ ถ้างั้นผมว่าเรามีไรเฟิลไว้ฮะ เอาไว้แบบอันนี้คืออาวุธระยะไกลที่สุดของเรานะครับ ก็คือไรเฟิลนะครับ แล้วภาคนี้เนี่ยนี่เลยเรียบร้อย แล้วภาคนี้นะฮะ เรายังทำตัวประกอบไม่ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรผมมีนี่ฮะ ตัวซูมนะครับของ Optifine นะฮะ น่าจะใช้ได้เหมือนกัน กระสุนเป็น Advanced Ammo ครับ ปุ๊บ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  โอเค เยอะหน่อย ก็ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะ จริงๆแล้ว เพราะว่ามันยิงได้ทีละนัด ขอลองไปดูหน่อยว่าเราทำ damage กับอะไรได้บ้าง โอ้โห สิบเก้า damage มาดิไอ้หนุ่มอุ้ยแรงมากเลยนะ ลองดูกันหน่อยแล้วกัน หนึ่ง สอง โบ้งเข้าให้ เอ้ย เข้าแค่สิบสอง อ๋อ เป็นเพราะว่าเกาะมันขึ้นนี่หว่า พวกนี้มันมีเกาะฮะ พวกนี้มันมีเกาะ แต่ไม่เป็นไร นี่แตกบอกเลย โคตรโหดอะ โบ้งเข้าให้ เข้าไหม เข้าฮะ เข้าด้วย มันอยู่ไกลระดับที่แบบ ผมยังไม่รู้เลยอะ มองไม่เห็นว่าเลือดมันเหลือเท่าไหร่ฮะ เออ แต่อีกนัดเดียวปะ อุ้ย เลือดมันเยอะขนาดนี้แล้วเหรอ โห เฮ้ย ไม่ตายว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้พวกมันเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย ผมไม่ได้ดูแล้วฮะ เอ่อ ขอดูหน่อย เฮ้ย Primitive เลือดร้อยแล้วเหรอ บ้าน่ะ Shit what the fuck บ้าเอ้ย ผมคิดว่าผมแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ Primitive เลือดร้อย โอ้โห Adapted เลือดร้อยกว่าไปแล้วอะต่อให้มันไม่อัพเลือดแล้ว ผมว่าเลือดเลือดมันคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะแล้วฮะ ถ้ามันไม่อัพเลือดแล้ว แล้วมันต้องอัพ damage แทนเนี่ย ผมว่า damage นี่แย่กว่าเลือดอีกมั้งครับ เดี๋ยวเราจะทำสิ่งที่เราจะทำวันนี้ก่อนฮะ ตอนแรกนี่จะทำแต่ไม่ได้ทำสักทีนะครับ ก็คือการทำ golem นะครับ เอาไว้ปกป้องบ้าน อย่างน้อยในบ้านก็ยังดี ผมจะเอาไว้ในบ้านเนี่ยแหละ เผื่อมีตัวอะไรบินลงมา ผมว่าถอยหลังไปอีกไหม แต่ว่าถ้าถอยหลังออกไปมันก็เป็น Nether Wart Farm แล้วอะ ผมควรเอา Nether Wart Farm มาไว้ข้างในด้วยแหละ เอาตรงๆ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วฮะ ข้างนอก แล้วก็นี่เรียบร้อยสร้าง Snowman ขึ้นมาหนึ่งตัว โอเค เรียบร้อย เราได้ Snow Golem มาแล้ว หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนเขานะครับ ด้วยการใช้นี่เลย Chemical X นะฮะ หนึ่ง สอง สาม บึ้ม โอเค ขอให้ได้ ขอให้ได้ ขอให้โดน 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 อึ๊บ อ้าว ชิบหาย เอ่อ มานี่ฮะ ไป เออ มีมันอยู่ใกล้ๆ อาจจะทำให้อะไรอะไรมันอุ่นก็ได้ฮะ แถวนี้ เอ้ย ไม่ใช่อุ่นสิ เย็นนะครับ เพราะว่าบ้านเราแม่งแบบร้อนมาก เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เราได้เพื่อนใหม่เรามาแล้วนะครับ อยากตั้งชื่อเขาว่าอะไรนะครับ ก็เม้นบอกเอาไว้ในคอมเมนต์หน่อยละกัน Parasite นะครับ มันสามารถที่จะ spawn ตอนกลางวันได้แล้ว แล้วก็ Blood Moon กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะอยู่คืนนี้ด้วยมั้งเนี่ย ผมได้ยินเสียง monster spawn อาจจะนอนไม่ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวโซนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกัน part หน้านะ and peace out.